เพื่อนๆเคยเจอเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าที่ดูมีเสน่ห์พูดจาดี แต่กลับเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจชอบบงการ หลอกใช้คนอื่น ไม่มีความเห็นอกเห็นใจ และสร้างความวุ่นวายในองค์กรบ้างไหมครับ ถ้าคำตอบคือใช่ คุณอาจกำลังเผชิญหน้ากับ Psychopath ในที่ทำงานครับ พวกเขาไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่องเหมือนในหนัง แต่เป็นบุคคลที่มีลักษณะทางจิตวิทยาแบบไซโคพาธีซึ่งสามารถสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ต่อบรรยากาศการทำงาน ขวัญกำลังใจ และแม้กระทั่งความก้าวหน้าในอาชีพของคุณได้ วันนี้ตะวันจะพาคุณไปเจาะลึกว่า Psychopath ในที่ทำงานมีลักษณะอย่างไร สัญญาณเตือนที่สำคัญในการระบุตัวตนของพวกเขา และที่สำคัญที่สุดคือ เจ็ด วิธีที่พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้จริงในการปกป้องตัวเอง จากนักบงการเหล่านี้ เพื่อให้คุณสามารถเอาตัวรอดจากสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ ปกป้องหน้าที่การงาน และรักษาสุขภาพจิตของคุณไว้ได้ ใครอยากเข้าใจด้านมืดของจิตวิทยาในองค์กร และเสริมกรอบป้องกันตัวเองให้แข็งแกร่ง ห้ามพลาดตอนนี้เลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว The Shortkey Podcast ทุกคน ตะวันพาเคล็ดลับสุดยอดมาเสิร์ฟถึงหูคุณอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อาจจะฟังดูน่ากลัว แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นได้ในทุกองค์กร นั่นก็คือ Psychopath ในที่ทำงานครับ ฝากกดติดตามช่อง The Shortkey เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นโอกาสของเราบนทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่อยู่กับเราเสมอมา เพื่อนๆครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คุณมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่ดูดี มีความมั่นใจสูง ฉลาดเฉลียว และดูเหมือนจะเป็นดาวเด่นขององค์กร แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณเริ่มสังเกตเห็นว่า เขาคนนี้ไม่เคยแสดงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเลย ชอบเอาเปรียบ หลอกใช้คนเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง และไม่เคยรู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการโกหก การบิดเบือนข้อมูล หรือการปั่นหัวคนอื่น เขาสามารถเลื่อนตำแหน่งได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่สนใจว่าใครจะต้องเจ็บปวดจากการกระทำของเขาครับ นี่แหละครับ คือลักษณะของบุคคลที่เราอาจเรียกว่า Psychopath ในที่ทำงานครับ ซึ่งไม่ได้หมายถึงฆาตกรต่อเนื่องเหมือนที่เราเห็นในภาพยนตร์นะครับ แต่หมายถึงบุคคลที่มีลักษณะทางจิตวิทยาแบบไซโคพาธีซึ่งรวมถึงการขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างรุนแรง ความเจ้าเล่ห์ การบงการ และความมักใหญ่ใฝ่สูง โดยไม่สนใจผลกระทบต่อผู้อื่นครับ คนกลุ่มนี้มักจะประสบความสำเร็จในบางสายอาชีพที่เน้นอำนาจและการควบคุม เช่น ผู้บริหารระดับสูง นักการเมือง หรือทนายความครับ งานวิจัยชี้ให้เห็นว่าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั่วไป มีลักษณะไซโคพาติก แต่ตัวเลขนี้อาจสูงขึ้นถึง สามถึ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในหมู่ผู้บริหารระดับสูงบางกลุ่มครับ บี บี เอ็กซ์ and Hare สองพันหก ซึ่งหมายความว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนกลุ่มนี้ในที่ทำงานมากกว่าที่คิดครับ การมี Psychopath ในที่ทำงาน สามารถสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อบรรยากาศองค์กร ขวัญกำลังใจของพนักงาน และแม้กระทั่งความก้าวหน้าในอาชีพของคุณได้ครับ เพราะพวกเขาคือ หมาป่าในคราบแกะ ที่สามารถทำลายความไว้วางใจ และสร้างความวุ่นวายได้อย่างแนบเนียนครับ วันนี้ The Shortkey จะพาคุณดำดิ่งลงไปในแก่นแท้ของ Psychopath ในที่ทำงาน ทำความเข้าใจว่าพวกเขาแตกต่างจากคนอื่นอย่างไร สัญญาณเตือนที่สำคัญในการระบุตัวตนของพวกเขา และที่สำคัญที่สุดคือ เจ็ด วิธีที่พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้จริงในการปกป้องตัวเองจากนักบงการเหล่านี้ครับ เพื่อให้คุณสามารถเอาตัวรอดจากสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ ปกป้องหน้าที่การงาน และรักษาสุขภาพจิตของคุณไว้ นี้จะเป็นตอนที่เจาะลึกและเต็มไปด้วยตัวอย่างที่นำไปใช้ได้จริงแน่นอนครับ
ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจว่า Psychopath ในที่ทำงานมีลักษณะอย่างไร และทำไมพวกเขาถึงเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวครับ Psychopath ในที่ทำงานคืออะไร นิยาม ไม่ใช่การวินิจฉัยทางคลินิกอย่างเป็นทางการในบริบทของ ดี เอส เอ็ม ไฟว์ หรือคู่มือวินิจฉัยและสถิติสำหรับความผิดปกติทางจิตแต่อย่างใด แต่เป็นคำที่ใช้เรียกบุคคลที่มีลักษณะทางจิตวิทยาแบบไซโคพาธีที่แสดงออกในบริบทขององค์กร โดยมักจะเป็นพนักงานหรือผู้บริหารที่มีบุคลิกภาพที่โดดเด่น แต่เป็นอันตราย ลักษณะสำคัญของไซโคพาธีที่มักพบในที่ทำงาน ขาดความเห็นอกเห็นใจ lack of empathy ไม่สามารถเข้าใจหรือรู้สึกถึงอารมณ์ของผู้อื่น ไม่สนใจว่าการกระทำของตนจะส่งผลกระทบต่อใคร หลอกลวงหรือเจ้าเล่ห์ deceitful or manipulative โกหกเก่ง บิดเบือนความจริงเพื่อประโยชน์ส่วนตน ใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือ หลงตัวเองหรือโอ้อวด grandiose sense of self-worth or narcissistic เชื่อว่าตัวเองเหนือกว่าผู้อื่น มีสิทธิพิเศษและมีความสำคัญที่สุด ไร้ความสำนึกผิดหรือไม่รับผิดชอบ lack of remorse or responsibility ไม่รู้สึกผิดกับการกระทำที่ทำร้ายผู้อื่น และมักจะโทษคนอื่นเมื่อเกิดปัญหา มีเสน่ห์ผิวเผิน superficial charm ดูดี มีคารมคมยากาย สามารถดึงดูดและสร้างความประทับใจให้ผู้อื่นได้ง่าย โดยเฉพาะในช่วงแรก หุนหันพลันแล่น ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ impulsive or poor behavioral controls ตัดสินใจเร็ว ทำอะไรโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง และอาจแสดงความก้าวร้าวหรือหงุดหงิดง่ายเมื่อถูกขัดใจ แสวงหาความตื่นเต้น เบื่อง่าย sensation seeking or boredom ชอบความท้าทายใหม่ๆ อยู่เสมอ และเบื่อหน่ายกับงานประจำ มักใหญ่ใฝ่สูง ต้องการอำนาจ ambitious or power hungry มุ่งมั่นที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างรวดเร็ว โดยไม่สนวิธีการ
ทำไม Psychopath ในที่ทำงานถึงอันตราย ทำลายขวัญและกำลังใจ พวกเขาสามารถสร้างความเครียด ความวิตกกังวล และความหวาดระแวงในทีม ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานโดยรวมลดลง สร้างความขัดแย้งและแบ่งแยก พวกเขามักจะใช้เทคนิค divide and conquer แบ่งแยกแล้วปกครอง สร้างความไม่ลงรอยกันระหว่างพนักงาน เพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์ ขโมยผลงานหรือทำลายชื่อเสียง พวกเขาสามารถแอบอ้างผลงานผู้อื่น หรือสร้างเรื่องเพื่อทำลายชื่อเสียงของคู่แข่ง แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวสูงสุด ไม่สนใจเป้าหมายขององค์กร แต่จะใช้ตำแหน่งและอำนาจเพื่อประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น ทำให้องค์กรเสียทรัพย์สินและชื่อเสียง การตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่น หรือการกระทำที่ไร้จริยธรรมของพวกเขา อาจนำไปสู่ความเสียหายทางการเงิน หรือชื่อเสียงของบริษัท ยากที่จะระบุและจัดการ ด้วยเสน่ห์และความสามารถในการหลอกลวง ทำให้คนทั่วไปยากที่จะจับไต๋ได้ตั้งแต่แรก และเมื่อรู้ตัวก็อาจสายเกินไปครับ การตระหนักรู้ในลักษณะเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการปกป้องตัวเองและองค์กรจากภัยเงียบเหล่านี้ครับ
เพื่อนๆครับ ลองสังเกตพฤติกรรมของคนรอบข้าง โดยเฉพาะผู้บริหารหรือเพื่อนร่วมงานที่ดูมีอิทธิพล ดูนะครับว่าพวกเขากำลังแสดงสัญญาณเหล่านี้หรือไม่ มีเสน่ห์แรงและสร้างความประทับใจแรกได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขาดูมั่นใจ มีคารมคมคาย และสามารถดึงดูดผู้คนได้ง่ายในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความรู้สึกนี้จะเริ่มเปลี่ยนไป โกหกเก่ง และบิดเบือนความจริงบ่อยครั้ง พวกเขาสามารถโกหกได้อย่างแนบเนียน ไม่รู้สึกผิด และอาจสร้างเรื่องราวขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของตัวเอง หรือเพื่อปั่นหัวคนอื่น ไม่แสดงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเลย พวกเขาไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับใคร พวกเขาจะยังคงมุ่งมั่นกับเป้าหมายของตัวเอง หลอกใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือ พวกเขาจะเข้าหาคนอื่นเพื่อประโยชน์ส่วนตนเท่านั้น และจะทิ้งคนเหล่านั้นทันทีที่หมดประโยชน์ ไม่เคยยอมรับผิด และมักจะโทษคนอื่นเสมอ ไม่ว่าปัญหาจะใหญ่แค่ไหน พวกเขาจะไม่เคยยอมรับความรับผิดชอบ และจะหาแพะรับบาปเสมอ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนคนละคน บางวันดูดี มีเสน่ห์ แต่บางวันอาจแสดงความเย็นชา ก้าวร้าว หรือหยาบคายได้อย่างกระทันหัน โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน
ชอบสร้างความขัดแย้งหรือแบ่งแยกคนในทีม พวกเขาอาจจะนินทา ใส่ร้ายป้ายสี หรือสร้างเรื่องให้คนอื่นทะเลาะกัน เพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์จากสถานการณ์นั้น มีความทะเยอทะยานสูงมาก และมุ่งเน้นแต่ชัยชนะของตัวเอง พวกเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการเหยียบย่ำคนอื่น หรือทำผิดกฎเกณฑ์ โดยไม่รู้สึกผิด หากคุณสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้ในตัวใครบางคน นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนว่า คุณกำลังเผชิญหน้ากับบุคคลที่มีลักษณะ Psychopathic ในที่ทำงานครับ
เมื่อเราเข้าใจลักษณะและสัญญาณแล้ว ทีนี้เรามาดู เจ็ด วิธีที่พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ผลจริงในการปกป้องตัวเองจาก Psychopath ในที่ทำงานครับ วิธีที่ หนึ่ง ตระหนักรู้และยอมรับความจริง Acknowledge and accept reality หลักการสิ่งสำคัญที่สุดคือ การยอมรับว่ามีบุคคลประเภทนี้อยู่จริง และพฤติกรรมของพวกเขาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ๆ วิธีทำ หนึ่ง หยุดสงสัยในตัวเอง อย่าคิดว่าคุณคิดมากไปเอง หรือคุณกำลังเข้าใจผิด สอง อย่าพยายามเปลี่ยนพวกเขา คนที่มีลักษณะ Psychopathic ไม่ได้มีแรงจูงใจที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเอง สาม ทำความเข้าใจว่าพวกเขาแตกต่างจากคนทั่วไป พวกเขาไม่มีความเห็นอกเห็นใจ และจะไม่ตอบสนองต่ออารมณ์เหมือนคนปกติ วิธีที่ สอง ตัดขาดความสัมพันธ์ทางอารมณ์ detach emotionally หลักการ อย่าให้อารมณ์ของคุณถูกปั่นป่วนจากการกระทำของพวกเขา วิธีทำ หนึ่ง อย่าตอบสนองต่อการยั่วยุ เมื่อพวกเขาพยายามทำให้คุณโกรธ เสียใจ หรือรู้สึกผิด ให้พยายามควบคุมอารมณ์และไม่ตอบโต้ สอง อย่าให้ความเห็นอกเห็นใจ พวกเขาจะใช้ความเห็นอกเห็นใจของคุณเป็นช่องโหว่ในการบงการ สาม มองพวกเขาเหมือนคนแปลกหน้า ปฏิบัติกับพวกเขาด้วยความเป็นมืออาชีพเท่านั้น ไม่ต้องเปิดใจหรือสร้างความสนิทสนม วิธีที่ สาม เก็บหลักฐานและบันทึกทุกสิ่ง Document everything หลักการ การมีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นกรอบป้องกันที่ดีที่สุด วิธีทำ หนึ่ง บันทึกอีเมล ข้อความแชท หรือเอกสารสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการกระทำของพวกเขา สอง จดบันทึกเหตุการณ์ วัน เวลา และสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด เมื่อเกิดปัญหาหรือความขัดแย้ง สาม ถ่ายภาพหรือบันทึกเสียง ถ้ากฎหมายอนุญาตและจำเป็น วิธีที่ สี่ สร้างขอบเขตที่แข็งแกร่ง Set firm boundaries หลักการ การกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนจะช่วยปกป้องคุณจากการถูกบงการ วิธีทำ เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ ไม่ต้องรู้สึกผิดที่จะปฏิเสธคำขอที่ไม่สมเหตุสมผล หรือการขอร้องที่เกินเลย สื่อสารอย่างชัดเจน บอกให้พวกเขารู้ว่าคุณยอมรับพฤติกรรมแบบไหนไม่ได้ จำกัดการติดต่อ หากเป็นไปได้ ให้ลดการปฏิสัมพันธ์กับพวกเขาให้น้อยที่สุด โดยเฉพาะการเผชิญหน้าแบบตัวต่อตัว วิธีที่ ห้า สร้างเครือข่ายพันธมิตรในที่ทำงาน Build a support network หลักการ คุณไม่สามารถเผชิญหน้ากับพวกเขาได้เพียงลำพัง การมีพันธมิตรจะช่วยคุณแข็งแกร่งขึ้น วิธีทำ พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานที่ไว้ใจ และสังเกตพฤติกรรมร่วมกัน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้บริหารระดับสูง หรือฝ่ายบุคคล เอช อาร์ ที่สามารถให้ความช่วยเหลือได้ อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลสำคัญกับ Psychopath เพราะพวกเขาจะใช้มันเป็นอาวุธ วิธีที่ หก พัฒนาทักษะการสื่อสารแบบยืนยันสิทธิ์ assertive communication หลักการ การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา แต่สุภาพจะช่วยคุณปกป้องตัวเองได้ โดยไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น วิธีทำ พูดอย่างชัดเจนและตรงประเด็น ไม่ต้องอ้อมค้อม ใช้ I statement เช่น ฉันรู้สึกไม่สบายใจเมื่อคุณพูดแบบนั้น แทนที่จะ คุณทำให้ฉันโกรธ ฝึกการไม่ให้ข้อมูลที่ไม่จำเป็น อย่าเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว หรือข้อมูลที่พวกเขาอาจนำไปใช้บงการได้ วิธีที่ เจ็ด ประเมินสถานการณ์ และพิจารณาทางเลือกอื่น Assess the situation and consider your options หลักการ หากสถานการณ์ไม่ดีขึ้น หรือส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของคุณอย่างรุนแรง คุณอาจต้องพิจารณาทางเลือกอื่น วิธีทำ ปรึกษาฝ่ายบุคคล เอช อาร์ หรือผู้บริหารระดับสูงที่คุณไว้ใจ โดยใช้หลักฐานที่รวบรวมไว้ พิจารณาการโยกย้ายแผนกหรือตำแหน่ง หากเป็นไปได้ หากสถานการณ์เลวร้าย และส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตอย่างหนัก การหางานใหม่ หรือเปลี่ยนสภาพแวดล้อม อาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเพื่อสุขภาพของคุณเอง
เพื่อนๆครับ การมี Psychopath ในที่ทำงานเป็นความท้าทายที่ร้ายแรง แต่เมื่อคุณตระหนักรู้ถึงสัญญาณ มีเครื่องมือในการปกป้องตัวเอง และกล้าที่จะขอความช่วยเหลือ คุณจะสามารถเอาตัวรอดจากสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ ปกป้องหน้าที่การงาน และรักษาสุขภาพจิตของคุณไว้ได้ครับ จงเป็นผู้รอดชีวิตที่แข็งแกร่งนะครับ ก่อนจะจบ อี พี นี้ ตะวันอยากถามเพื่อนๆทุกคนครับว่า จาก เจ็ด วิธีเอาตัวรอดจาก Psychopath ในที่ทำงาน ที่เราแบ่งปันกันไป มีวิธีไหนที่คุณคิดว่าจะนำไปปรับใช้ได้ทันที และวิธีไหนที่คุณรู้สึกว่ายากที่สุดที่จะทำครับ และคุณมีประสบการณ์การเผชิญหน้ากับบุคคลที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันในที่ทำงาน ที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆฟังบ้างไหมครับ มาคอมเมนต์และแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะ อยากอ่านมากๆเลยครับ หากตอนนี้มีข้อผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลที่อาจคลาดเคลื่อนไปบ้าง ตะวันต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ทุกความคิดเห็นของเพื่อนๆสำคัญกับเราเสมอเลยครับ เราจะนำไปปรับปรุงให้ดีที่สุดครับ สำหรับวันนี้ตะวันขอลาไปตอน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
ผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากฝากไว้ให้คิดอีกนิดครับ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าความรู้คืออำนาจไหมครับ มันไม่ใช่แค่คำคมนะครับ แต่มันคือความจริงที่โคตรสำคัญครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณต้องรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในที่ทำงาน การที่คุณเข้าใจพฤติกรรมของผู้อื่น และมีวิธีรับมือที่ถูกต้อง จะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองครับ
จงเป็นคนที่มีความรู้และแข็งแกร่งนะครับ ขอบคุณอีกครั้งที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าของ The Shortkey เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นโอกาสครับ ไปจริง ๆ แล้วนะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องที่มาแชร์ให้กับเพื่อนๆในวันนี้ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่กดติดตาม ผมฝากกดติดตามเอาไว้กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ที่เราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือมีเรื่องที่ต้องปรับปรุง ต้องขออภัยกับเพื่อนๆมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะแชร์อะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับ ทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆ ผมอ่านหมดทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ The Shortkey Podcast หวังว่าเพื่อนๆจะได้เคล็ดลับดีๆไปปรับใช้ แล้วมาเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสกันนะครับ
The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ